เดี๋ยวฉันเลี้ยงตั๋วเอง
<laughs> มันได้เหรอ
ตั๋วรถไฟ
โอ้โหค่า20 เหรียญ
ธรรมดาแบ็กสเปียลคลองนะ เก็บลงเลย เก็บเลยเก็บเลย
นั่งรอ
ข้าวก็หิว เข้าดีๆอย่าปีนเข้า
อะไร ไหน
โอ้ยเข้าดีๆอย่าปีนเข้า สวัสดี
ไหนมีคนขายตั๋วมันซื้อยังไงต้องซื้อของใครของมันหรือเปล่า
สวัสดีครับ ทานไดเวอร์ซื้อตั๋วรถไฟ50 เหรียญ โอ้ ได้อะไรมาเนี่ย
โอ้โหทำไมมันแพงอย่างไง
เดี๋ยวคัสเอ้ยไม่ต้องซื้อ
มันซื้อได้เหรอ ซื้อให้กันได้เหรอ
นี่ไงซื้อแล้ว ได้นี่มันเป็นตั๋วมาไง
เอ๊ะยังไง
โอ้โห
โอ้โหเพลงเป็นบ้าเลยตัว
ตั๋วรถไฟ ไป
เขาไปนั่งรอข้างหน้า ชานชาลา
เขาไม่ได้ทิ้งหรือเปล่ามัน ไหนอะทำอะไรอะ นั่งแม่
ทำไมมันนั่งตรงกลาง นั่งแบบไม่เผื่อแผ่
นั่งด้วยอะ <laughs> โอ้
มันใช่ไหม มันจะดูไม่ดีนะ
มันนั่งบ่ได้
แต่ก่อนมันนั่งได้สองคนนะ
คนเดียวนั่งเลยนั่งเลยเดี๋ยวยืนอยู่จุดสี่เก้า
ยืนโบกรอรถไฟ
ใช่ใช่ ตื่นเต้น ตื่นเต้นจัดเลย
โอ้สวัสดีท่าน
อะไรคือไม่หาย
โอ้สวัสดี
สวัสดีท่านว่าไงมันรอรถไฟหรือยังไง
โอ้พอดีมีเหตุการณ์นิดหน่อยอ่ะข้าเจ้าหน้าที่เลย
อ้าว
มาเรียกใหม่อ่ะ
<laughs> แล้วยังไงเนี่ย
อ๋อนี่คือคนขับรถไฟเหรอครับ
อ๋อข้าเป็นแค่ผู้ช่วยอ่ะ
แล้วใครขับรถไฟ
อ๋อแล้วนี่ไงนี่
นี่ไงท่าน
ไม่คุยกันเลยเจ้าหน้าที่อ่ะอุ้ย ทำไมมันขึ้นมาข้างบนอย่างเงี้ยอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
แล้วอ้าว
ทำไมมันเอ้า
ยังไง
อ๋อไอ้อะ
รถไฟ
รถไฟ
เป็นเหตุการณ์ผิดพลาดนิดหน่อยอ่ะท่าน
อ๋อ
อ๋อ
แล้วตกลง
ก็ช่วยเหรอ
ฉันจะได้
ใช่อ่ะท่าน
อันนี้ชื่ออะไรครับ
ข้าชื่อเซบาสเตียนคิดอ่ะท่าน
เซบาสเตียนคิด อ๋อนี่ไง สวัสดีท่าน
แล้วพวกท่าน
ผิดพลาดนิดหน่อย
ตรวจบัตรหรือเปล่าท่านต้องดู
ใช่ตรวจบัตรท่าน
เอายังไงเอาตั๋วให้ท่านเหรอ
อ่าครับ
ใช่เดี๋ยวข้าคืนตั๋วให้
เอาไปเลยก็ได้นะครับจริง
มันใช้ได้ตลอดหรือเปล่าเนี่ยตั๋วท่าน
ถือเที่ยวเดียวใช้ได้ตลอดชีพหรือเปล่าครับ
อ่าที่เดียวรอบเมืองอะท่าน
โอ
รอบเมือง้อ๋อ
เที่ยวเดียวรอบเมืองแล้ว
อ่ะ เอากลับไปของฉัน
หมดแล้วก็เอาตั๋วนี้ไปให้ใหม่อะ
ใช่ถ้าจะลงสถานีไหนก็คืนตั๋วนั้นนะท่าน
อ๋อ แล้วมันวนไปทางไหนบ้างครับเนี่ย
ใช่จะคืนให้ข้าหรือว่าให้ผู้ช่วยข้าก็ได้
ไม่ใช่ <chuckles> เหมือนรถไฟอะมันวนไปยังไงบ้าง
ถ้าเข้าวาเลนไทน์เนี่ยจะเข้าที่เมืองเซนต์เลยแต่ว่าถ้าไม่เข้าวาเลนไทน์จะไปอนิสบุร์ก
พานทายไปเมืองเซนต์ถ้าไม่ เรารอบหน้าไม่เข้าเหรอครับรอบหน้าเข้าปะ
ใช่รอบหน้าไม่เข้าจะสลับกัน
โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวป้า
อ่ะ
ตื่นเต้นนะ
เขายังไม่ให้ตั๋วฉันคืนเลยอ่ะคุณ
กำลัง
อ๋อ <laughs> ว่าแต่ ท่านชื่ออะไร
สมาธิข้าไม่ค่อยเยอะนะ
บัสเตียนเหรอท่านชื่ออะไรนะท่าน
ขออภัย
ไม่นะชื่ออะไรนะคนรถไฟนะ
เอาข้าชื่อเจสซี่
อ๋อเจสซี่
เจสซี่
อ๋อขึ้นตรงไหนท่านรถไฟ ขบวนไหนโบกี้ไหน
ขึ้นที่ชานชาลาเลย
ตามข้ามาได้เลยท่าน
ตรงนี้ได้ปะขึ้นตรงขึ้นข้างหน้าได้ปะ
ไม่ใช่
ขึ้นตรงนี้ได้ท่านขึ้นมาเลยอะ
ไม่หมายถึงขึ้นไปดูเขาบังคับได้เปล่า
อ๋อได้ท่านถ้าท่านอยากชมมันก็สามารถขึ้นมาได้ท่าน
อ๋อนี่มันขนม้าขนอะไรได้ไหมเนี่ยท่าน
อันตราย
โอ้ไม่ได้ท่าน
ไม่ใช่
ใช่อะเอ้ยไหนอะที่นั่งอะ
อ๋อตามข้ามาเลยท่าน
อ๋อเราไปนั่งชิวๆกันดีกว่า
นั่งชิลอยู่ริม หน้าต่างนะ เดี๋ยววิ่งสิ รีบวิ่งไปไหนล่ะโอ
เนี่ย้ท่านตรงนี้แหละท่านท่านจะนั่งตรงไหนเลือกเอาได้เลยอ่ะ
ก็อ๋อ อ๋อเอาตรงไหนดีเบอร์ไหน
มีอะไรขายหรือเปล่าสุราปาปิ้งมีหรือเปล่า
อ๋อบนรถไฟเรายังไม่มีอ่ะท่าน
ไม่มีใช่ไหมโอ้
สวัสดีนายชื่ออะไรอะ
ข้าชื่ออัลเบโตข้าเห็นพวกท่านมาข้าก็เลยตามมา
อันนี้ยังซื้อตั๋วหรือยังเนี่ย
ซื้อตั๋วหรือยังท่าน
ยังเลยท่าน
ขึ้นฟรีหรือเปล่าเนี่ย <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว
เอายังเหรอท่าน ยัง
อย่าเพิ่งทำเขาผู้ช่วยเขายังไม่ซื้อตั๋วเลยไม่ได้ฟ้อง
ให้ไม่ซื้อตั๋ว
ไม่ได้ฟ้องเขายังไม่ได้ซื้อตั๋ว
เอ้านี่ท่านลืมซื้อหรือ
<laughs> ใช่ท่าน
อ๋อถ้าท่านลืมซื้อเดี๋ยวท่านไปซื้อกับเจ้าที่ที่ขับรถไฟก็ได้นะท่าน
อ่าได้ครับแล้วท่านจะไปไหนกัน
อ๋ออันนี้น่าจะไป น่าจะขึ้น
เบอร์นั้นนั่งได้ไหม
ไปที่ไหนก่อนนะเดี๋ยวข้าขอดูแผนที่แป๊บ
ไม่ได้
มันนั่งไม่ได้อ่ะ
อ๋อนี่จะแวะไปที่เซนต์ก่อนนะท่าน
ท่านผู้ช่วยรถไฟ
โอ้ดีเลยข้าจะไปเซ็น
มันนั่งยังไงอ่ะนั่งไม่ได้
นั่งไม่ได้ครับผู้ช่วย
นั่งไม่ได้หรือท่านเดี๋ยวข้าขอ
ข้านั่งได้
นั่ง
ดูสักครู่นะ
นั่งยังไงอ่ะนั่ง หรือต้องนอนเลยมันตั๋วนอนหรือเปล่า รถไฟชั้นหนึ่งอ่ะตั๋วนอน
โอ้
อ่ะถึงแล้วเหรอ
ยัง
ถ้าปุ่น ว่าแต่มีคนมาขึ้นเยอะไหมท่านผู้ช่วย วันนี้
โอ้ตอนพวกท่านยังไม่มามีคนขึ้นมาเต็มเลยอ่ะท่านตอนนี้พวกเขาลงไปแล้วอ่ะวุ่นวายมากเลยอ่ะ
อะไร อ๋อ <laughs>
โอ้ตีระฆังด้วย
โอ้
ดีดีดี
เอาเรื่องไง้
โอ ชอบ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 
อืม
แล้วไอตัวบีบบีบเนี่ยครับมันมีแบบ บอกไหมว่าทำไมต้องบีบสองครั้งสามครั้ง
โอ้อันนี้ก็แค่บีบให้รู้ว่าจะออกเฉยๆอ่ะท่าน
เขาเพิ่งมา <laughs> ไม่ถามว่าเขาเพิ่งมาดูไปถามนู่นดู <laughs> เออเราดูผู้คน
อันนี้พวกท่านจะวนรอบหนึ่งใหญ่ๆใช่ไหมแล้วค่อยลง
โอ้ ใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่
เดี๋ยวเราถามเขาว่าทำไมต้องขับเร็วอะไรขนาดนั้น
มันไปแถวก็โซนล่างไม่ได้ใช่ไหมท่าน
ไม่ได้
โซน
เออ
อะท่านโซนล่างไม่มีรางรถไฟเลยอ่ะ
ทางใต้ มันมีอยู่
มี
มันมีแต่
หรือว่าเป็นคนละสายกัน
คนละสายท่านใช่
อ๋อ
เจสซี่เจสซี่
ไม่ท่าน
ก็ต้องถามคุณเจสซี่
เอ้ย มีอะไรถามไหมครับ ว่าทำไมต้องขับรถไฟเร็วขนาดนี้
ถามสิ
เราต้องส่งลูกค้าให้เร็วที่สุด
ทำเวลา
อ๋อทำเวลาใช่ไหมท่าน
ทำเวลา
เดี๋ยวลูกค้าจะเสียเวลา
เออ
เลยบาบิตีไปอีกสักพักหนึ่งครับมันจะมีเคสตรงนั้นเอาขอรบกวนเบารถไฟเดี๋ยวข้าจะโดดลงข้าง
อ๋อได้ได้ได้ถ้าท่านจะลงท่านลุกเลยนะเดี๋ยวข้าเป่ารถไฟให้
กระโดด
ได้ครับได้
ถ้าเรากระโดดลงอันนี้อ้าว
โอเคตรงนี้เลยไหมอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
<laughs> มันจะ
อืมพวกท่านจะทำอะไรหรือ
เปล่า
มันกระโดดได้
พวกท่านจะโดดน้ำจากตรงนี้หรือ
อ๋อถ้ามันเร็วเราจะกระโดดลงไม่ได้ใช่ไหมท่าน
โอ้อันนี้ข้าก็ไม่รู้อ่ะข้ายังไม่ลอง หรือท่านจะลองไหมล่ะข้าก็อยากเห็นเหมือนกันข้าอยากรู้
ก็ไม่อยากเอาชีวิตไปเสี่ยงกับความรู้ใหม่ๆอ่ะ <laughs>
แป๊บหนึ่งอีกสักพักหนึ่ง
มันมีคนชิ่งไหมท่านแบบไม่คืนตั๋ว
อะไรนะท่าน
มันมีคนแบบไม่คืนตั๋วไหม
ก็อาจจะมีนะท่านแล้วก็เนียนมาแล้วขึ้นรอบหน้าอะไรอย่างเงี้ยแต่ข้าคิดว่าคงไม่มีใครทำแบบนั้นหรอก
เออ ใช่อ่ะ แต่ตั๋วมันแพงเกินไปหรือเปล่า <laughs> อ่ะสัก
อืม
เหรียญสองเหรียญก็น่าจะพอแล้วมั้งจันวายจริง
โอ้โหอันนี้ข้าก็พูดไม่ได้ต้องไปคุยกับท่านเจ้าเมืองอ่ะ
เออเข้าใจตั๋วไงมันแพงเกินไปไง
อะไรเอ๊ะ
ก็คน
มันเพิ่งเปิดไง
เออเข้าใจ
กิจการเพิ่งเปิด
คนมันจะได้ขึ้นบ่อยๆสัก เหรียญสองเหรียญเนี่ยคนมาอพยพมาใหม่เขาอาจจะขึ้นมาได้ไงขี้เกียจแบบ ซื้อม้าอะไร
อุโมงค์แค่นี้จะถือ
แค่นี้ ไม่เป็นไรฮะ
เกี่ยง
โอ้ข้าลืมผิดท่านข้าขอโทษ
มันมีอีกตรงนึงไม่ใช่เหรอที่มันแบบ หรือว่าอยู่โซนใต้เนี่ย มันมีตรงนึง ตกลงไปนี่ไม่น่าจะเหลืออะไรเลย
นี่ตัวนี้ดูขวาดิขวาโคตรสวยเลยดิ
โอ้วิวนี้
เห็นปะ โอ้โห มีการชะลอรถไฟให้ดูด้วย สุดยอดจริง
มันคุ้มกว่า50 เหรียญจริงๆนะ
ๆคุ้มค่าแล้วพอแล้วคุ้มแล้ว
<laughs> มาชมบรรยากาศ50 เหรียญ
แบบน่ะ
นี่ โอ้ สุดยอดเลยมุมนี้
โอ้โห โอ้โห
ได้บรรยากาศนี่ดูน้ำตกเลย
นี่แหละนั่งตั้งนานรอดูแค่ตรงนี้ บรรยากาศมันได้บรรยากาศมันได้
นี่ แหม ยังไม่เคยมาถึงทางนี้เลย
ทำไมอ่ะ
จะมาทำไมล่ะมันไม่มีอะไร
ล่าสมบัติไงนี่วงยาว ไหม
โอ้ไม่มันจะยาวกว่านี้อีกมันมีตรงนึงเนี่ย
อ๋อเหรอ
นี่ตรงนี้นี่อุโมงค์เนี่ยแหละ
นี่ไงอุโมงค์นี้ปะ โอ้โห
โอ้โหมืดเกิน
เฮ้ยมีไฟมีไฟ เออ ขอต้อนรับเข้าสู่
เฮ้ยนี่ท่านจะเอามีดมาแทงข้าหรือข้าแค่เปิดไฟให้เอง
ไม่ใช่ท่านผิด
อ๋อ
นั่นนี่กลัวผีเหรอ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ทำไมมัน
อะไรนะท่าน
เอาโคมไฟมา
ฉันนี่กลัวผีนะ
มันกลัวความมืดอะ
กลัวความมืดกลัวความมืด โอ้โหแสบตา
เออ เอาเรื่อง เมื่อไหร่เกตจะใกล้ถึงเกตยังเนี่ย
ใกล้ละใกล้ละ
ไอ้พวกนั้นมันมาทำอะไร
รอผ่านอันนี้ไป
กูว่า
โอเคครับ
ตรงนี้เหรอกระโดดตรงนี้เหรอ
ใช่ใช่ตรงนี้ตรงนี้
แล้วท่าน บอกเขาหน่อยสิ
เอ้า โดดไปแล้วหรือ
เอา ไปเอาเข้าไปแล้ว ว้า
โอ้โชคดีนะท่านไว้เจอกันใหม่อ้อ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 
จุก หัวจุก เอาไปแล้ว
โอ้
ทางไหนเนี่ย
ข้างบนข้างบน บาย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 นะ
บายบายยังไงอะ
บายบายไม่เป็นวะ
<laughs>
เออรอไว้พี่ รอปืนไว้รอปืนไว้ วันนี้ วันนี้
ไม่เห็นโดนอะไร
โดนโหโดนทุบอยู่ขนาดนั้น
ไม่เห็นมีอะไรเลย
วันนี้
เนี่ยรอดแล้วเนี่ยวิ่งรอดแล้วเนี่ย โอ้โอ้โอ้
เรียบร้อยดีแล้วที่รอกระสุนให้ ไม่เห็นอ่ะ
ไม่เห็นเห็นแต่หมวกเห็นแต่หมวกเห็นแต่หมวกมันเนี่ยเห็นแต่หมวกมันร่วงลงมา
ไม่เห็นแต่ใส่หมวกได้นะ
เฮ้ยหมวกนี้ก็เท่ดีนะหมวก
เท่หมดเลย
เฮ้ยหมวกเฮ้ยไอหมวกนี้ไม่เคยเห็นคนใส่ในเมืองเลยนะเนี่ย
เอาเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปแอบขึ้นหลังไปแอบขึ้นหลังรถไฟดีกว่า
ไปแอบขึ้นหลังทำไม
ไป
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เออจากนั้นไม่เบื่อเออทันไหมเนี่ย
สองนาทีสองนาทีทันทัน ถูกทางวะเนี่ยดูดิ
ถูกทางถูกทาง เดี๋ยวบอกทางให้ไกลแล้วก็แล้วตามทางไปเลย
ทันไหมเนาะ หมวกเข้าว่ะ
2 นาที
คนนี้
ตรงไปตรงไปตรงไปตามทางไป ตามทางจะเจอข้างหน้าเป็นทางรถไฟ
ตามทางจะเจอข้างหน้าทางรถไฟ
โอเคข้างหน้า ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ขวาขวา
ไม่เป็นไรนี่เราทางนี่ไหมตัดนี่ไหม
โอเคนั่นแหละ ทันทันไหม ตรงไป
เฮ้ยเอาเสียงรถไฟไป
ตรงไหนเข้าทางไหนอะ ข้างนอกข้างใน นั่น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 ลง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 เร็วเร็วข้างด้านนู้นด้านนู้น
ไหน สุดยอดจริง
คิดว่าเขาจะเห็นเราไหม
ไม่เห็น
อ๋อ
ถ้าเห็นก็แค่จ่ายตังค์
เอ๊ะมาขึ้นข้างบนนี้ก็ได้นี่เบิ้ลนะ
ขึ้นไปมันเห็นหรือเปล่า เออตรงนี้มันนั่งได้ด้วยว่า
เฮ้ยตรงนี้น่าจะรอดอยู่ ไม่น่าจะ
เดี๋ยว
นู่นนู่นนู่นสองคนหรือเปล่านะ
เขา ทำไมไม่เห็นคนน่ะทำไมเป็นอย่างนั้นน่ะ
เออทำไมเป็นอย่างนั้นน่ะ
แล้วเขาจะจับได้
เขาไม่เห็นเราหรอกเชื่อฉันดิ
เอาลน เฮ้ยจระเข้ปะ
หมอบก็ไม่เห็น
เราต้องโดดด้วย
เมื่อกี้ยังจุกเลยอะ
กลัว กลัววะ มันไปเร็วเกิน
จุก จุกแล้วเมื่อกี้
หน้าสั่นเลยเมื่อกี้โดดไป
เออ นึกว่าอันนี้แล้วอ่ะนึกว่าสลบไปแล้ว
โอ้สวัสดีท่าน
สวัสดีครับ
เอ้ยท่านจะขึ้นรถไฟหรือเปล่าอะ
<laughs> จำเราไม่ได้วะ
จำได้สิท่านท่านเพิ่งลงไปเมื่อกี้เองอ่ะ
จำเราไม่ได้ ฉันแอบขึ้นรถไฟมานะ
โอ้ท่านแอบขึ้นตอนไหนอ่ะ
ก็ตอนที่อยู่เอ็นเบิร์กไง
เฮ้ยนี่ท่านพูดจริงหรือ
จริง
ไม่รู้เลยเนี่ย
แล้วทำไมเราไม่ตรวจรถไฟอะ
เราเป็นผู้ช่วยไม่ตรวจอะไร
ผู้ช่วยนั่งคุยกับคนขับ
ข้าคิดว่าพวกท่านลงไปแล้ว
มันจะไป
ก็ลงไปแล้วแล้วก็ขึ้นมาใหม่
วาเลนไทน์ซะหน่อย
อ๋อท่านจะซื้อตั๋วอีกรอบใช่ไหม
ได้ซื้อตั๋วเรากันละ
ถือว่าเมื่อกี้ข้าไม่เห็นละกัน
ใช่ไม่เห็นอยู่แล้วว่าเมื่อกี้
ไปซื้อตั๋วรอบเฮ้ยมีสาวมาด้วย
เออ มีคนมาพาไปขึ้นก่อนขึ้นซื้อตอนอ่ะอยู่เนี้ยเราซื้อให้
ซื้อฉันด้วย
โอเคสักครู่นะฮะ
มาดิ
ว่าไง
ตั๋ว
นู่นเอาให้นายสถานีเลยสองใบอ่ะให้เขาดูเลยสองใบเราสองใบ
อ่า
ไม่ต้องให้ฉันเลย สองคนสองคนท่าน
มาเรียกหัวหน้าขึ้นกัน
ไปเลยเดี๋ยวฉันไล่ม้าไปดิ
อ้าว
หาที่นั่งก่อน
คนนี้กันคนนี้
แล้วยังไงเนี่ยทำไมฉัน มาส่องอะไรเนี่ย
ไม่กันไม่กัน
โอ้ยเฮ้ย
อันนี้
ว่าไงว่าไง ว่าไง
ฉันไม่อยากขึ้นเที่ยวนี้เลย
ทำไม ไม่ถูกชะตากับไอ้หมอนั่นเหรอ
ไม่ จะออกแล้วขึ้นไป
เราไปข้างหลังสิเราอย่าไปอันนี้สิ
แอบขึ้น
เราไปข้างหลังสิ นะ มันเกิดอะไรขึ้นเล่าให้ฉันฟังสิ
ไม่เอาไม่เล่า
เล่าหน่อยสิ
อุ๊ยมีคนมายืนคุ้ม
เอา มาตรวจอะไรมาตรวจอะไร
อุ๊ย มีคนมายืนคุ้ม
อ๋อ โอ้
ระวังหัวชน
โอ้ยระวังหัวท่านระวังหัว
เออเอาไปแล้วไปแล้วไป
โอ้ย หัวแตก
สนุกไหมน่ะ
ดีนะข้ายังหัวแข็งอยู่อ่ะ
อะไร
ยังไม่นั่งอีกยังไม่
จัง
<laughs>
นั่งข้างล่าง ไม่ได้ให้เขานั่งด้วยสิ
เอา
อย่านั่งตรงนั้นมันเป็นข้างบนเกินมันบนมานั่งข้างหลังข้า
เอา เออ
โอ้ย
ท่านอย่าดันกันออกนะท่าน
คนที่มันสูงไป
โอ้ย ท่านตรงนั้นระวังนะท่าน
เอาลวงลง
อู้
อยากได้วิวดีก็ต้อง อันตรายหน่อย
อันตรายจริง
สวยจดหมายไปข้างล่างไม่ใช่กลัวหัวนายมันจะโขกไอ้ข้างหน้าน่ะนะ เรียบโอ้ย เร็ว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 มันข้างหน้ามันจะมีไอ้ไม้
มีไม้อะไร
ไม่มี
ไม่มี ก็จอดรถก่อน
มันเกิดอะไรขึ้นโอ้
เงียบๆไว้นะ
อ๋อ
เฮ้ย จริงหรือเปล่า
อ๋อ แอบส่องอ่ะ
ฮะ เดี๋ยวซ่อมเบิงอยู่เด้อ
เออ โบกมือโบกมือหน่อยโบกมือหน่อยบนโบกมือยังไงนะ
โบกมือไม่เป็นนะสิ สวัสดีครับสวัสดี
ก็สวัสดีท่านโพลิส
สบายดีไหมท่าน
ข้าไม่ใช่โพลิสนะ
อะไรนะท่าน
เอ้ยแกขึ้นไปทำอะไรบนนั้นนะ
เขาให้ขึ้นได้นะครับขึ้นไปชมวิวได้นะครับ
แกไม่กลัวร่วงมาได้ไงอันตรายระวัง
ได้ครับผมขอบคุณครับ โอ้บ๊ายบายโอ้เหม็นเต่าวะเนี่ยโอ้บ๊ายบาย
ว่าไงพวกท่าน
บ๊ายบาย ไม่ได้ยินหรอกจริง
นี่ฉันตะโกน24เลย
ไม่24
ไอ้พวกเขายกไม้ได้ยินฉันหรือเปล่าท่าน
ส่องดูรถไฟคนนี้ไม่เคยเห็นรถไฟอะ <laughs> ไม่ได้
มันเป็นยังไง
ก้มหัวทำไมอ่ะ
ฉันควรจะมีคนหวั่นไส้เราสองคน
มาสคอตหรือเปล่า มาสคอตประจำรถไฟไง แต่ยังไม่มีเคสจริงด้วยนะ มา
งานไม่ทำทำ ยูฮู
เฮ้ยทำไมวะน่ะ
ยู
ไงวะน่ะ
ฮูอันนี้สามอันนี้สาม ไม่แน่นะ
พ่นอะไรโพลิสอยู่ข้างบนอุ้ย
เอาไปแล้ว มา ปุ๊บ แล้วเมื่อกี้เป็นไรเมื่อกี้เป็นไร เมื่อกี้เป็นไร
รถไฟหายไปไหน
มันหายอะไรก็อยู่ดีๆก็ร่วงไปเลย
ไม่เห็นรถไฟ
ไปนู่นแล้วนู่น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 เห็นคนวิ่งอยู่ข้างหน้า
อ๋อมันไปแล้วเหรอ
เออ
มันไม่ได้หายเหรอ
ไม่หายฉันยังนั่งอยู่เลย
โอ้โหมานี่มานี่